ผลพวงจากปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาส่งผลมายังแรงงานที่ทำงานระหว่างสองประเทศนะครับล่าสุดที่ประชุมครม.ไฟเขียวขยายเวลาให้แรงงานกัมพูชาอยู่ในไทยได้อีกหกเดือนโดยไม่ต้องต่ออายุใบขออนุญาตนะครับเพื่อแก้ปัญหาการเปิดปิดด่านที่เวลาเหลื่อมกันครับ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมครม.ว่าที่ประชุมครม.ได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอในการแก้ไขปัญหาแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานบริเวณแนวชายแดน โดยปกติแล้วจะใช้ border pass นะครับหรือว่าบัตรผ่านแดนเข้ามาทำงานและอยู่ได้สามสิบวันหลังจากนั้นจะต้องออกจากชายแดนไปเพื่อไปต่ออายุแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ทำแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาพอมีปัญหาระหว่างไทยกัมพูชามีการเปิดปิดด่านชายแดนในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันครม.ก็เลยมีมติเห็นชอบให้แรงงานกัมพูชาอยู่ต่อได้อีกหกเดือนซึ่งหลังจากนี้แรงงานชาวกัมพูชาสามารถขออนุญาตได้เลยครับ
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า สดสดจากอเมริกา กับ สี่ ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป